เสียดนิ่ม ใส่เสียสีฟ้า <coughs> เป็นทีมงานเด้ เด้อยู่ขออภัย
โอ้ย
มันได้ตายอยู่ดินี่มันยังเป็นเป็นอยู่ดินี่
ก็เป็นแล้วเนาะ
เป็นนั่นแหละก็
ผู้ใดว่านิ่มมันตายแล้วเนี่ย
ตามีน้ำบ่ตาอยู่เฮียมีห้ำไงเด้
เอา
เนี่ย
หยิบมาตัวนึง
เย็บจังเด้คนประกล้าเย็บหรอก เออ
บ่หยิบมามึงพิสูจน์กันว่ามันเป็นนิ่มแท้นิ่มปลอม
ฮะอ๋อยันฮะ
โอ้มีอยู่มีอยู่
สิกายมีเห็นบ่เนาะมื้ออื่นเนี่ย
เสียง
<laughs> ยัด <laughs> ปากปู
ปากโป อ่าเพราะคนจะ
บ่เคยเอาอีดีเด้ผู้เขาเจ้าเคยเอาเขาเจ้าบ่ยันแล้วเขาเจ้าก็ว่ามันบ่ตอดเด้อ
แต่ว่าคันวิธีหนึ่งก็คือว่าหยิบแม่มันออก
หยิบออกทีละตัว
ทีละตัว
โอ้
เจ้าห้องไฟปอ
นี่มันก็
ตัว
มันก็มีเด็กใน
<laughs> พอนั้นว่าบ่ตอด
ไม่ได้ต่อที่แหละ
แต่
เออ
มันมันกัด
โอ้ยสงสัยหมด ตัดงานขาดอะไร
มาเอาอยู่ฟันมา มาเอาอยู่
เด้ไปทางหุ่นเด้ไปของแขวน แง่ไปแรกๆหุ่นน่ะ
อุ้ยไก่ไก่เนาะโอ้น้ำมันเต็มนี่ดีวะอย่าไปแค่เนาะ
ฟันแห้งสิขาดบ่เนาะ
จะฟันไฟเอา
ช่วยช่วยช่วยไหม
ซอยมันสิมันสิขาด
แต่ละแต่ละเออห้างสละว่าพ่อชั่วโมงดอกก็ขาด
เออมาไหม
<laughs> ชั่วโมงกล้องตัดเมื่อกี้ไทยว่าท่านเลย ได้ปิดเชียงแล้วเปิดไหม มันซ่อนกัน เออ
โอ้มันมันที่ตัวละ
จนเนี่ย เอาลงได้แล้ว
ว่าน้ำอะไร
อ๋อมันก็คือกินหมกม่วงหน่อยเหรอ
อืม
เนาะ
อืม
คือกินหมกม่วงมา
อืม
หมกม่วงมันเป็นดอก
จะโบจะจะเอาไม่ได้เนาะ
เขากินแต่เฮาสามคนเท่าเนาะ
เอาเอา
ว่าต้องเอาไปผู้ใดกินเนาะ
เอาตอนคุณเริ่มกินน้ำเรา
อืม
อืม มันใส่อยู่บ่
อืมอืมอืมนี่ก็ยังบักกัน คนเวียดนามมาเลย
อู้อู้อู้เดียว
สวยกิน สวยกินแล้ว ก็พริกเนาะ
ว่าถามว่านี่อยู่หันนี่อยู่หน้าบ้านเลย
จับจับ
ว่าห้องบ่จะว่า มีน้ำเนาะ แต่ว่ามีน้ำแล้วพอดีกินอยู่นี่
อ่ามันจะเหมือนแล้วเนี่ย แต่มันมันมัน
มา
ฉันฉันตั้งใจไปหามันนั่น มันก็ได้อยู่ เห็นเขาไป
อืม
หามาขาย
อืมน้ำไหม
ข้างละหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบคนนี้
อืม
บ้านห้องฮะ
ถือโคตร
ห้างกันหน่อยเด้ <laughs> อันที่บอกอยู่นี่ห้างสปามือ
บ่
เออ
อืมสุดยอด